หลังจากบักโมลงแปลงแล้วครับนี่เราสิ ขาดบ่ได้คือการฉีดยาครับนี่ เบี้ยน้อยๆอันตรายที่สุดครับนี่ ในดินอาจสิมีหยังแหน่แมงจีซอนหรือแมงด้วงอิหยังต่างๆอาจมา เจาะ ลำต้นมันได้ครับนี่ การฉีดยานั้นถือเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับการปลูกคันคันเราย้ายลงมาแปลงแล้วครับนี่ ต้องฉีดยาครับ ลางคนก็ถ้าเรามีวางระบบ การให้ปุ๋ยทางสายยางแล้วลางเที่ยก็ปล่อยยาลง นำน้ำมาเลยครับนี่ บ่ต้องฉีดก็ได้ครับที่เพื่อที่มีระบบ การให้ปุ๋ยตั้งติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับนี่ ถ้าบ่ยังบ่ได้ติดตั้งก็ต้องฉีดเอาครับนี่ ใส่กล้องฉีดยาฉีดเอาครับนี่ รักษาไว้ครับบ่ฉีดบ่ได้เดะครับนี่ มื้อหนึ่งสองมื้อต้นหายเดะครับนี่บ่เห็นหยังเห็นเหลือแต่ใบเอาพอเอาเหยาะเดะครับนี่คันเราบ่ฉีดยานี่ ขาดบ่ได้ครับตัวนี้ครับ ลงปลูกบ่ว่าหยังก็ช่างครับต้องฉีดยารักษา ลำต้นมันไว้ครับต้นให้มันยังคงอยู่ครับบ่แม่นเหลือแต่ตอเดะครับตอก็บ่มีความหมายครับนี่ เราก็สิได้มาสาบใหม่ก็บ่แม่นแนวอีกครับนี่ บ่พร้อมกันอีก การฉีดยานี่คือหัวใจหลักเลยครับในการปลูกบักแตงโมนี่ครับนี่ ยาที่ผมใช้นี่ผมใช้สารกลุ่มยาสามัญสาร ฟิโพนินนะครับ ชื่อสามัญครับนี่ ฟิโพนินครับแต่ชื่อทางการค้าท่านไป เบิ่งเอาครับ สารนี่พวก กลุ่มนี้มัน สารตัวนี้มัน รักษา แมงไม้ในดินก็ได้ครับนี่บ่ว่าแมงจีซอนหรือด้วงรักษาได้ครับนี่ ฮอดเพลี้ยไฟบ้งอิหยังก็ได้เบิดครับสารตัวนี้ครับนี่กลุ่มนี้ครับ ยี่ห้อสารตัวอื่นผมบ่ใช้ครับนี่ผมใช้ตัวนี้อย่างเดียวครับนี่ ดีกว่า สารกลุ่มอื่นครับนี่ ในการรักษาแมงไม้ให้ รักษาลมแรงฮอดเพลี้ยไฟครับ ใช้ได้เบิดครับนี่ ดีอยู่ครับสารกลุ่มตัวนี้ครับนี่ ชื่อทางการค้าท่านไปเรียกเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่ผมใช้สาร ฟิโพนินครับกลุ่มสารตัวนี้ครับชื่อสามัญมันนี่ครับนี่ บ่แม่นชื่อการค้าการค้า การค้าท่านจั่งไปเบิ่งเอาครับถามร้านค้าเบิ่งเอาว่าสาร ชื่อสามัญอย่างนี้ร้านค้า ชื่อทางการค้ายี่ห้อหยังแหน่จั่งไปเรียกเอาครับ นี่แหละครับการปลูกโมขาดบ่ได้คือการฉีดยาครับ การดูแลต่างๆนี่การฉีดยานี่มัน สิฉีดไปก่อนที่ฮอดออกดอกเดะครับนี่หลังออกดอกแล้วผมบ่ต้องเลยครับนี่ หลังจากนั้นมีแต่ฉีดฮอร์โมนพวก บำรุงหน่วยบำรุงผลอย่างเดียวครับ ใช้จัก ยาฉีดต่างๆนี่ก็ใช้ไปฮอดไปหา ออกดอกแล้วครับ